ยิ้มไหว้ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหา นำพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นองค์ที่ ขัดตาขัดใจหลายๆท่านนะครับ แต่ว่าถูกตาถูกใจพ่อใหญ่มหานะครับองค์นี้ เรียกว่าแท้คนเดียวเรียกว่าเก๊สากลนะองค์นี้เพื่อนๆมี หลายสิ่งหลายอย่างที่พ่อใหญ่มหาอยากจะนำองค์นี้มาให้กับ พวกเราดูแล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ เป็นพระที่ดูแล้วเนี่ย มีที่มาที่ไป นะเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงไว้แล้วองค์นี้หลายเดือนก่อน ไปอ่านในคอมเมนต์เจอก็นำมาลงใหม่นะเพื่อนๆเราจะเห็น เราจะเห็นเนี่ยมวลสารเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆนี่มวลสารลอยเลยนะองค์เนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูแบบใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะ เราจะเห็นเป็นลักษณะว่า สีท่านนี่เหมือนสีเหลืองขมิ้นนะเพื่อนๆนี่สีเหลืองขมิ้น เนี่ย เกศเนี่ยตกท้องช้างนะยกไปหาพื้นพระและสะบัดพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไป นะเกศองค์นี้นะครับ เพื่อนๆดูดูฐานเนี่ย เป็นโครงฝาเลยนะมุมนี้ก็สามเหลี่ยมชัดเจนเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย slope ขึ้นไป ข้างล่าง slope ลงมาตรงกลางนี่คมกริบเลยนะ แปลกไหมเพื่อนๆองค์นี้คมกริบเลยนะเนี่ย แล้วก็มีเส้นเพื่อนๆดูเส้น เส้นผ้าทิพย์เส้นนิสีธนะเนี่ย เลือนลางเนี่ยเม็ดพระธาตุที่หน้าอกนะที่ฐาน ชัดเจนนะเพื่อนๆองค์นี้ แล้วก็เราก็จะเห็น เส้นบังคับพิมพ์ นะเส้นบังคับพิมพ์ คมชัด นะองค์นี้คมชัดเลย ให้เพื่อนๆได้ดู เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูกล้องขยายอีกทีหนึ่งนะให้ให้ให้ดูอย่างนี้ก่อนนะเพื่อนๆนี่ นี่ว่า เมื่อกี้เนี่ยอันนี้คือแบบตาเปล่าพอมา ยี่สิบเอ็กซ์ เนี่ยอย่างนี้ แต่ถ้า พัน เอ็กซ์ จะเป็นยังไง คอยดูเห็นไหมเพื่อนๆดูเม็ดเม็ดแดง เม็ดพระธาตุ เนี่ยเห็นไหม เม็ดแดงเม็ดพระธาตุเนี่ย รอยพระบาทฐานสิงห์ ฐานหมอนรองสิงห์ นะ องค์นี้ ด้านหลังอ่าเนี่ย ขัดตาขัดใจหลายคน <laughs> แต่ถูกตาถูกใจพ่อใหญ่มหาเนี่ย หลังกระดานเห็นไหมเพื่อนๆหลังกระดาน เพื่อนๆดูรอยปีแยกเห็นไหมครับ เนี่ยรอยปีแยกเนี่ยรอยปีแยก เขาไม่ได้ปีแยกจนน่าเกลียดนะเป็นปีแยกแบบงาม งามธรรมชาติเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับเป็นไงครับ ร่องรอยปลีแยกเนี่ย ร่องกระดานนะ เวลาเราดูพระเราก็ศึกษา ศึกษาแล้วก็สังเกตนะเพื่อนๆทำไมครูเตรียมประวายท่านท่านจำแนกสีวรรณะพระให้เราเห็นแบบ หลากหลายนะเพื่อนๆเรียกว่าหลากหลายสีวรรณะนะครับ สีน้ำนมอย่างเงี้ยสีน้ำนมสีจำปีสีงาช้าง สีดินดิบสีน้ำข้าวสีก้านมะลิแห้งอ่ะเพื่อนๆสีขี้เถ้าสีลานสีมะกอกสุกสีเมล็ดพิกุลสี สีช็อกโกแลตอ่อนๆสีพิกุลแห้งสีน้ำนมสีเหลืองขมิ้นสีเหลืองฟักทองสีมันปูอย่างเงี้ย ที่พ่อใหญ่มหาเอามาให้เพื่อนๆได้ดูเมื่อ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นั่นแหละ ท่านก็สังเกตนะครับสังเกตเล็กๆน้อยๆ คือคนเรานี่เราอย่า อย่าขี้เกียจนะ ชอบเอาพระที่คอตัวเองมาให้คนอื่นพูดคนอื่นดูคนอื่นเห็นแล้วก็พูดไม่ถูกใจแล้วก็จิตตก นะ ไม่มีใครรู้เท่ากับตัวเราเองนะเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาให้ให้ข้อคิดนะ เพื่อนๆอย่าเอาพระของเพื่อนๆนี่ คุณพ่อให้ คุณปู่ให้คุณพ่อคุณย่าให้คุณยายแล้วก็ยายหรือว่าพ่อให้เรามาเนี่ยสอง อย่างน้อยๆนี่สามชั่วอายุคนนะปู่ให้ปู่ให้พ่อพ่อให้เราคือสองชั่วอายุคนแล้วก็เรานี่ นะประมาณเนี่ย ถ้าร้อยห้าสิบปีเนี่ยเพื่อนๆร้อยห้าสิบปีนี่ก็สองสองชั่วอายุคนได้นะ คนหนึ่งอายุตีไปหกสิบปีอ่ะหกสิบปีนะหกสิบปี หกสิบปีคูณอีกหกสิบปีก็เป็น พัน เอ่อเอ่อร้อยสิบสองปีแล้วแค่สองคนนี่ร้อยกว่าปีแล้วถ้าสามคนเนี่ยก็พอดีเลยนะเพื่อนๆร้อยห้าสิบปีเลยนะ เอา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 แบบนั้นไว้ก่อนนะเพื่อนๆให้ให้คิด ให้คิดไว้เป็นแบบนั้นนะให้คิดไว้เป็นแบบนั้น อย่างองค์เนี้ย พ่อใหญ่มหาเห็นพ่อใหญ่มหาจับเลยนะอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมีจุดให้เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยเห็นแล้วเพื่อนๆจะโอ้โหมหัศจรรย์นะ มหัศจรรย์ถ้าเพื่อนๆดูแล้วนี่องค์เนี้ย ต้องมีคนขอเปิดราคาเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย สีเหลืองขมิ้น เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยสีกระดาน สีเหลืองขมิ้นเนี่ยหลังกระดานเนี่ย นะ รูปทรงนี่ปลายพระบาทนี่ชัดเจนเห็นไหมเพื่อนๆปลายพระบาทเนี่ย ตรงกับมุมข้อศอกแขนนี่เลยนะ เนี่ยชายจีวรนี่เรียกว่า พาดเนี่ยนะไม่ใช่จดนะเพื่อนๆเนี่ย จีวรนี่พาดจากข้อศอกนี่มาเนี่ยคือความคลาสสิกของท่านนะ เนี่ยลักษณะมือขวาประกบมือซ้ายวางไว้บนหน้าตักนี่ เลี้ยวจีวรวางพาดนะองค์นี้เพื่อนๆ แปลกไหมครับเนี่ย เลี้ยวจีวรวางพาดจากข้อศอกลงมาเนี่ยคือความงามของท่าน แล้วก็นี่เส้นมันครับพิง เส้นขอบกระจกเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกล้องกล้อง ขยายแล้วมาดูจุด สิ่งที่มหัศจรรย์นะเพื่อนๆองค์เนี้ย เพื่อนๆเห็นแล้วนี่โอ้โห ขนลุกขนพองนะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะเพื่อนๆจะให้ดูพร้อมกันไปเลยนะ เราจะได้เห็นว่าสิ่งที่พ่อใหญ่มหาพูดมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะ ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเลยนะเปิดมาเนี่ยดูพิจารณาจุดนี้ร่วมกันนะ คนอื่นไม่รู้นะพ่อใหญ่มหาส่องเห็นพ่อใหญ่มหานี่ ไม่ไม่ยอมปล่อยนะ คนดูหลายคนนะสองสามคนนะเมื่อปีนั้นน่ะ พ่อใหญ่มหาเห็นจุดเนี้ยพ่อใหญ่มหากำเลยนะคิดในใจว่า เอาละโว้ยงานนี้ <coughs> เทกระจาดเลย เขาเปิดเท่าไหร่พ่อใหญ่มหาสู้เต็มที่องค์เนี้ย แต่ก็ภาวนาในใจนะว่าถ้าบุญเรามีบารมีเราถึง บุญมีบารมีถึงบุญสัมพันธ์ที่จะได้เจอท่านแล้วเนี่ย ขออย่าให้เจ้าของเขาเขาเนี่ยได้เปิดในราคาที่สูง ขอให้เปิดในราคาที่เราจับต้องได้ เมื่อเจ้าของเขาเปิดในราคาที่เราจับต้องได้เนี่ยพ่อใหญ่มหาเนี่ยวางเงินเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆดูจุดนี้นะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ จุดนี้ก่อนนะ หลายท่านคงเห็นแล้วนะพ่อใหญ่มาให้ดูแค่นี้นะ เพื่อนๆดู เม็ดนี้นะเห็นไหมครับ ให้ดูเม็ดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะขยายให้ดู จะขยายให้ดูนะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ยโอ้โหเหมือนกับ เม็ดเหล็กไหลผุดขึ้นมาเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เหมือนกับเม็ดเหล็กไหลผุดขึ้นมาแล้วก็มีสนิม สนิมน้ำสนิมเหล็กเหมือนกับภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาเลยเพื่อนๆนะ เหมือนกับภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีลาวาไหลออกมาเนี่ยตามซอกตามหลืบตามมุมแดงๆเห็นไหมเพื่อนๆเหมือนเป็นแร่แร่เม็ดมะขามนะเหมือนเป็นแร่เพลิงเม็ดเหล็กไหลเหล็กไหลเพลิงอ่ะ ผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะองค์นี้เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย นะครับให้ให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วค่อยว่ากับกันอีกทีหนึ่งนะ นี่คือด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือหินศิลาสุขุนหรือว่าหินแร่ทองนะ ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะ ดูด้านหลังไปแล้วทีนี้เราเรามาดูด้านหน้าก่อนนะทีนี้ เพื่อนๆอดใจไม่ไหวก็เลยให้ดูก่อนนะ เนี่ย เนี่ยพระพักตร์นี่เป็นวงรีเลยนะเพื่อนๆเนี่ยพระพักตร์ท่านนี่ นะครับพระพักตร์นี่เป็นวงรี เนี่ยเม็ด เรียกว่าเม็ดเม็ดพระธาตุนั่นแหละครับ มีหูเลือนลางเพื่อนๆดูดูหลุมนะดูหลุม เนี่ยเม็ดเม็ดแดงเนี่ยเม็ดเนี่ยเม็ดพระธาตุนะ เราดูแบบไกลๆก่อนเราให้ดูแบบใกล้ๆเนี่ยเนี่ยคือเม็ดพระธาตุนะ เพื่อนๆสังเกตดูด้านในซุ้มระฆัง เขาจะม้วนเขาจะยุบเขาจะแยกแบบพองามเห็นไหมเพื่อนๆนี่ม้วนยุบแยกเนี่ย ม้วนแล้วก็ยุบแล้วก็แยกออกเห็นไหมครับ หยดเหี่ยวย่นนะ นะ เนี่ยเราเห็น เส้นผ้าทิพย์หรือเส้นนิสีธนะนี่เลือนลางอ่ะตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับเลือนลาง เนี่ย ดูปลายพระบาทเนี่ยโอ้โหเป็นคมสันเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับที่พระยมหาบอกเมื่อกี้เนี่ย คลาสสิกไหมครับองค์เนี้ย เจอน้อยมากนะชายจีวรเป็นการพาดนะ ชายจีวรไม่ใช่ไม่ใช่จดนะเพื่อนๆองค์เนี้ย ไม่ใช่ว่าชายจีวรจดที่ข้อศอกนะ แต่ชายจีวรนี่ พาดเลยนะเพื่อนๆนี่ดูสิครับ เนี่ย ชายจีวรนี่พาดจากข้อศอกลงมาที่หัวเข่าเนี่ยพาดนะ ทุกองค์นี้จดนะเพื่อนๆจดจดชัดเจนนะจดกลมๆมนๆแหลมๆจดที่ศอกนี้แต่องค์นี้ไม่ใช่นะองค์นี้ผ่านมาเลยนะ เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย ดูรอยปริแยกดูรอยแตกเนี่ยเพื่อนๆดูนะ ผ่านเห็นไหมครับเนี่ย นี่คือเม็ดแดงเห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตนะ ครูบาอาจารย์ท่านหลายบอกบอกหลายท่านแล้วนะ ถ้า มวลสารขึ้นตรงไหนนี่รอบมวลสารเนี่ยเขาจะไม่เรียบตึง นี่ก็จะเป็นหลุมเป็นรอยแยกอย่างนี้นะเนี่ยนี่คือของแท้เป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูเม็ดพระธาตุสิครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะปริแยกออกอย่างนี้นะครับ เนี่ยปริแยกออกอย่างนี้นะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ดูเนื้อดูผิวดูวรรณะท่านนะ เนี่ยเหมือนกับเม็ดหยกนะเพื่อนๆนี่ เนี่ยเหมือนกับเม็ดหยกนะครับ ดูร่องรอยดูสีดูรอยปีแยกนะนี่คือด้านหน้านะเพื่อนๆ เนี่ยดูดูเส้นบังคับพิมพ์ ขณะเดียวกันเราดูดูร่องรอยการปริแยก ดูก้อนมวลสารเห็นไหมเพื่อนๆนี่ เนี่ยก้อนมวลสารนะครับเม็ดเหล็กไหลไฟดำเลยครับแล้วก็เม็ดพระธาตุเรามาดูด้านหลังกัน ดูความฉ่ำนะเพื่อนๆดูความฉ่ำของท่านเป็นไงครับเนี่ย ความฉ่ำ ฉ่ำมากเพื่อนๆดูสิครับดูเนื้อเขา เขาไม่ได้เป็นโทนสีเดียวกันนะเพื่อนๆสังเกตสิครับนี่ ดูนี่คุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนๆดูเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยควรจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ฉ่ำ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอ่ะที่โบราณท่านบอกนี่ เม็ดแดงเม็ดแดงเม็ดพระธาตุ สนิมน้ำสนิมเหล็กเราเห็นดำๆนะเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ก้อนผงพุทธคุณ ดูแล้วนี่โอ้โหคุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนๆนี่ ซองนี่ไม่อยากวางอ่ะเพื่อนๆองค์นี้นะ เพื่อนๆรู้สึกอย่างนั้นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีมาอีกพวกแท้ก็เอาไปขายดิ ออกทะเลหลงป่า หลงทาง ไปนู่นเลยนะพวก พวกที่โดนโปรแกรมแมทริกติดอยู่ในหัวเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเลยนะ เนี่ย ดูร่องรอยการปริแยกของเขานะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก้อนมวลสารเม็ดพระธาตุนี่ผุดขึ้นในเนื้อพระเลยนะเนี่ยเม็ดหยกก็เห็นนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยนี่คือเม็ดแดงนี่คือเม็ดหยกเห็นไหมเพื่อนๆนี่คือเม็ดหยก นี่คือเม็ดพระธาตุเนี่ย เนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมเพื่อนๆความงามของท่าน นะครับ แล้วก็มาดูจุดที่พระมหาดูเมื่อกี้เนี่ยดูอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆเป็นไงครับ เนี่ยก็เรียกว่าแร่ดอกมะขามมาเพื่อนๆนะ แร่ดอกมะขามเนี่ยเป็นดอกอ่ะเป็นดอกมะขามเลยนะ หรือแร่เม็ดมะขามนะเพื่อนๆหรือเหล็กไหลเพลิงอ่ะนะเนี่ย คนรู้ว่าพ่อมหาเห็นเม็ดเนี้ยพ่อมหานี่ จริงไม่จริงไม่รู้ในขณะนั้นแล้วก็ภาวนาว่าอย่าอย่าให้เจ้าของเขาที่เปิดราคาที่สูง ขอให้บารมีหลวงปู่ดลจิตดลใจให้เจ้าของเขาได้เปิดในราคาที่เรา สู้ได้นะ พอเปิดราคามาพ่อมหานี่รับเลยนะ มีหลายคนก่อนหน้าพ่อมหาส่องแล้ววาง พ่อมหาไม่วางนะส่องแล้วเนี่ยเจอแล้วนี่จับเลย นี่คือด้านข้างเห็นไหมเพื่อนๆดูด้านข้างกันนะ ด้านข้างท่านก็จะประมาณนี้นะ ไม่ยุบไม่แยกไม่แตกจนน่าเกลียดนะเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยดูเม็ดเม็ดแดงเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเม็ดแดง ซึ่งต่างกันกับเม็ด ที่เพื่อนมาให้ดูเมื่อกี้นะเม็ดแดงนี่ แดงอมน้ำตาลนี่แหละของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ เศษอิฐผสมก่อกำแพงกับเพื่อนๆนะ ดูด้านด้านข้าง ด้านข้างมุมบนเนี่ยด้านข้างมุมบน เป็นไงเพื่อนๆด้านข้างมุมบนเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ เรียกว่า หินสีประจำวันเกิดเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทา เม็ดเหล็กไหลไพดำนี่ ครบนะครับองค์นี้ดู ดูด้านข้างอีกมุมหนึ่งนะครับ คุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนๆดูอย่างเงี้ย นี่นะเพื่อนๆเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะ พ่อใหญ่มหาก็สรรหานี่มานะ สรรหาวัตถุโบราณ ตามตำราที่กล่าวไว้ก็นำมา เนี่ยสรรหามาพูดคุยกันให้เพื่อนๆได้ดูนะ เพื่อนๆดูสิครับ ดูเม็ดนี้นะ เม็ดเหล็กไหลเพชรดำหรือว่า นั่นแหละครับ เหล็กไหลเงินยวง ความงามของท่านนะ ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ จบลงตรงนี้นะเพื่อนๆโอ้โหแบบสุดยอดเลยนะองค์เนี้ย เนี่ยเหมือนกับเม็ดเหล็กไหลไพดำเกิดขึ้นด้านหลังเพื่อนๆเม็ดนี้นะ เห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ